สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู หมักไก่ย่างเด้อจ้ะหมักไก่ย่างย่างในเตาอบหรือว่าบนเตาถ่านก็ได้คือกันเด้อจ้ะเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็เครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างดอกจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอีหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรกเด้อจ้ะ น่องไก่เด้อจ้ะมื้อนี้ข้อยใส่เป็นน่องไก่สี่น่อง แล้วแต่เราสิมีเด้อจ้ะเราจะย่างแบบว่าไก่เป็นโตหรือว่าไก่น่องก็ได้แล้วแต่จ้ะปริมาณก็ตามชอบคือเก่า ส่วนเครื่องปรุงก็มีด้วยจ้ะ พริกไทยผงจ้ะพริกไทยป่น น้ำตาลทราย รสดี ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมด้วยจ้ะ มีแค่นี้แหละจ้ะง่ายๆ สูตรนี้ข่อยจะบ่ใส่ กระเทียมพริกไทยที่ตำร่วมกันมาโขลกร่วมกันด้วยจ้ะ บ่ต้องใส่หมักกระเทียมเลย เป็นเมนูที่ว่าง่ายๆ แต่ว่าแซ่บด้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องเลยเด้อจ้ะ เราก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาล กะเบิ่งเลยจ้ะ น้ำตาล จักสองช้อน เพราะว่ามันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่เนาะจ้ะ จะได้แซ่บๆ อันนี้รสดีจ้ะ ขาดบ่ได้คือรสดีเลยจ้ะ จะบ่ใส่ผงชูรสเลยจ้ะ ใส่แต่รสดี เวลาหมักไก่หรือว่าหมักหมูย่างนะจ้ะ ก็ใส่แต่รสดีอย่างเดียว ให้เขากะเบิ่งเอาเด้อจ้ะ แล้วก็พริกไทยป่นเด้อ อันนี้พริกไทย พริกไทยป่น พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำยังก็ได้เบิดเลยจ้ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ก็ขาดบ่ได้คือกันเด้อจ้ะ น้ำมันหอยนี่เฮ็ดให้ไก่แซ่บ ไก่นุ่มรสชาติดีเด้อจ้ะ ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว แค่นี้เลยจ้ะ เครื่องปรุงง่ายๆ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า เดี๋ยวใส่ถุงมือดีๆก่อนจ้ะ มื้อนี้ทาเล็บได้ต้องใส่ถุงมือด้วยจ้ะ คลุกเคล้าใส่หม้อใส่กาละมังแล้วแต่ผู้ใดมี อีหยังที่ใส่ด้วยจ้ะ มื้อนี้ข่อยใส่ใส่หม้อหน่วยใหญ่เพราะว่าเพราะว่าจะได้ คลุกเคล้าง่ายๆด้วยจ้า เราก็คลุกเคล้าคั่นให้มันเข้ากันด้วยจ้ะ สูตรนี้ข่อยสิว่าบ่ปล่อยทิ้งไว้เด้อจ้ะหมักแล้วบ่ปล่อยทิ้งไว้หมายถึงว่าจะย่างเลยเด้อจ้ะ พออันหมักเสร็จแล้วข่อยก็จะย่างเลยแบบนี้นะจ้ะ แซ่บคือกันเด้ เฮ็ดได้ทั้งสองอย่างหมักทิ้งไว้ก่อนหรือว่าจะย่างเลยก็ได้คือกันเด้อจ้า เฮาก็คลุกเคล้าไปให้เข้ากัน ไก่ขาใหญ่ๆเนาะจ้ะ กินบ่เบิดดอกเที่ยเดียวก็ไอ้ คนหนึ่งน่ะคนหนึ่งกินบ่เบิดได้จ้ะน้องน้องอย่างใหญ่เลย หนักเนี่ย น้องอย่างใหญ่ นวดเข้าไปให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ เมนูง่ายๆจ้ะ เพียเบิ่งดู อันนี้ห้อยข่อยปาดเฉียงเด้อจ้ะ ปาดเฉียง สองหม่องจะได้ซอสจะได้ซึมเข้าไปด้วยจ้ะ ปาดก็ได้บ่ปาดก็ได้แต่ว่าข่อยปาดด้วยจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็ไปใส่ถาดด้วยจ้ะที่เตรียมจะย่าง ใส่ถาด โอ้ยนี่ถาดข่อย ถาดข่อยเตรียมไว้แล้วเลยสิตำกล้องเนาะ นี่จ้ะ ใส่ถาดเด้อ ปุ่นน่ะ ซี่น่องกับหม้อเต็มถาดเลยเด้อจ้ะ น่องใหญ่ๆเนาะ ย่างกรอบๆถึงก็เสียบ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ด้วยจ้ะ นาทีการย่างแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ เริ่มจากสี่สิบห้านาทีก่อนเด้อจ้ะเริ่มจากสี่สิบห้านาทีผู้ใดมักกรอบก็นั่นก็จะเป็นชั่วโมงเด้อจ้ะ แล้วแต่เฮามักมักกรอบๆเฮาก็ย่างโดนๆเด้อจ้ะ หลังจากสี่สิบห้านาทีเฮายังบ่พอใจเฮาก็ย่างต่อได้แบบนี้นะจ้ะ นาทีเฮาย่างเพิ่มยาวได้แบบนี้นะ ดูสี่ขาสี่น่อง ขีดเต็มเลยจ้ะ ซอสที่เหลือเราก็ใส่ลงไปเลยเด้อจ้า หยดลงไปเลย ใครที่ย่างแบบว่าเอาตะแกรงห้องเลยก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าขอย่างวิธีนี้ ที่เอากระดาษวางก่อนแล้วก็ย่างเด้อจ้ะได้ทั้งสองวิธี แล้วแต่ผู้มักผู้สะดวกเนาะจ้ะ น้ำซอสก็เอา ทาลงไปที่มันเหลือเด้อจ้ะ สองร้อยยี่สิบองศา แค่นี้แหละจ้ะเดี๋ยวจะไปย่างก่อน ตอนนี้ กำลังเอาไก่เข้าอบในเตาอบไฟฟ้าแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเราจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้า นี่จ้า หลังจากอบแล้วเรียบร้อยกำลังห่อนๆเลยเด้อนี่ กำลังได้ทีเลยเกรียมๆเด้อจ้า หอมหอมเด้ แบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบเด้อจ้ะง่ายเฮาย่างในเตาอบไฟฟ้าเด้อจ้ะ ง่ายคือกันเด้อจ้า มันก็ง่ายคนละแบบนะจ้ะถ้าอยู่บ้านเฮามันมีเตาถ่านเนาะจ้ะเตาถ่านก็ง่ายสะดวกอยู่นี่หน้าหนาว มันย่างได้แต่ในเตาอบเด้อจ้า หน้าตาก็น่ากินน่ากินเด้อจ้ะนุ่มๆเลยแหละจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้าและขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า